เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องพื้นฐานของปิโตรเลียมนะคะ ซึ่งปิโตรเลียมนะคะถือว่ามีความสำคัญยิ่งนะคะ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพาหนะยานยนต์ที่เราใช้หรือแม้กระทั่ง เครื่อง ใช้ในครัวเรือนเรานะคะ ได้แก่พวกแก๊สหุงต้มนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะมาเรียนรู้พื้นฐานของปิโตรเลียมไว้นะคะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนรู้นะคะก็คือกำเนิดและแหล่งปิโตรเลียมนะคะ แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่า ปิโตรเลียมนะคะกระบวนการเกิดยังไงเนาะ ปิโตรเลียมนะคะก็จะมีกระบวนการเกิดดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะซากพืชซากสัตว์ ตายนะคะ แล้วก็ถูกทับถม เป็นเวลานาน จนถูกย่อยสลายนะคะ แล้วก็เกิดเป็น คาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจนนะคะ โดยการเกิดของคาร์บอนและไฮโดรเจนนะคะ ก็จะถูกกดทับใต้เปลือกโลกนะคะ ที่อุณหภูมิแล้วก็ความร้อนความดันนะคะ ที่สูงมากนะคะ จนเกิดสารประกอบประเภทใหม่นะคะ ที่อุณหภูมิ และความดันที่สูง ก็เลยทำให้เกิดสาร ประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะ เกิดเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนี้นะคะ ก็จะมี2สถานะนะคะ มี2สถานะนะคะ คือ 1 เป็นของเหลว นะคะ ของเหลวที่พบก็คือ น้ำมันดิบ หรือ เรียกอีกอย่างนะคะว่าเป็นน้ำมันปิโตรเลียม เป็นน้ำมันปิโตรเลียมนะคะ น้ำมันปิโตรเลียมนี้เราก็ต้องก่อนที่เราจะใช้นะคะ เราก็ต้องมีการมากลั่นก่อนนะคะ กลั่นให้มันได้อุณหภูมิที่คงที่หรือว่าเหมาะสมก่อนนะคะ ถึงจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ สถานะที่2นะคะ ก็คือแก๊ส คือแก๊สธรรมชาตินะคะ แก๊สธรรมชาติ ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาดูโครงสร้างแล้วก็แหล่งกำเนิดของปิโตรเลียมนะคะ ก็จะมีแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมนะคะ ก็จะเป็นแหล่งสะสมปิโตรเลียมนะคะ ให้สะสมอยู่ได้ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหินตะกอนหรือหินดินดานเนื้อละเอียดนะคะ ปิดกั้นนะคะ ไม่ให้ปิโตรเลียมเนี่ยมันไหลย้อนออกมาได้นะคะ โครงสร้างปิดดังกล่าวนะคะ เรียกว่าแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมนะคะ ซึ่งก็จะมีโครงสร้างดังนี้นะคะ 1 โครงสร้างรูปโค้งประทุนคว่ำนะคะ หรือว่ากระทะคว่ำก้นเหมือนที่เราเรียกนะคะ 2 นะคะ โครงสร้างรูปรอยเลื่อนของชั้นหินนะคะ 3 โครงสร้างรูปโดมนะคะ 4 โครงสร้าง รูปลำดับชั้นนะคะค่ะ การสำรวจปิโตรเลียมนะคะ สำรวจปิโตรเลียม โดยทั่วไปนะคะจะใช้ดาวเทียม นะคะ ใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม การเก็บตัวอย่างหินนะคะ เพื่อคาดคะเนชนิดของหินนะคะ ข้อ2นะคะ ในการสำรวจลักษณะโครงสร้างของชั้นหินอย่างละเอียดเนี่ย จะใช้วิธีการส่งคลื่นนะคะ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างของหินนะคะ ค่ะ เขาจะส่งคลื่นลงไปใต้ผิวโลกนะคะ เมื่อคลื่นเนี่ยไปกระทบกับโครงสร้างของหินนะคะ ก็จะสะท้อนกลับมายังเครื่อง รับสัญญาณนะคะ แล้วเครื่องรับสัญญาณ นี้นะคะ ก็จะแปลงสัญญาณนะคะ เป็น ข้อมูลภาพนะคะ เป็นภาพ2มิติหรือ3มิติของโครงสร้างหินนะคะ ค่ะ 3นะคะ เมื่อพบว่ามีปิโตรเลียมเนี่ยมากพอแล้วก็คุ้มค่าที่จะลงทุนนะคะ ก็เริ่มกระบวนการขุดเจาะต่อไปนะคะ ค่ะ ประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวนี้มีแหล่งน้ำมันดิบครั้งแรกนะคะ ค้นพบขุดครั้งแรกนะคะ ที่อำเภอฝางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเหลือน้อยมาก ตอนนี้เหลือน้อยมากนะคะ แล้วก็มีการขุดพบใหม่นะคะ มีแหล่งใหม่ก็คือแหล่งสิริกิติ์นะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีปริมาณการผลิตประมาณ 20,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ในประเทศนะคะ ประเทศไทยเราจึงต้องนำน้ำมันเข้าจากต่างประเทศค่ะ
หัวข้อต่อมานะคะ หัวข้อที่ 2 ก็คือ ผลิตภัณฑ์จากการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมนะคะ ก่อนจะนำน้ำมันดิบมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ต้องผ่านการกลั่นแยกสารเจือปนออกก่อน ในการกลั่นนะคะ จะใช้วิธีการกลั่นลำดับส่วน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะ จุดเดือดที่น้อยกว่านะคะ 30 องศาเซลเซียส จะมีจำนวนอะตอมคาร์บอนนะคะ ทั้งหมด 1-4 ตัวนะคะ สถานะเป็นแก๊ส ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะคะก็คือ ใช้เป็นแก๊สหุงต้มนะคะ ต่อมา จุดเดือดนะคะ ระหว่าง 30 ถึง 100 องศาเซลเซียส จะมีจำนวนอะตอมของคาร์บอนทั้งหมด 5-7 ตัว สถานะเป็นของเหลวนะคะ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ก็คือ ใช้เป็นตัวทำละลายในอุตสาหกรรมเคมีนะคะ ต่อมา จุดเดือดระหว่าง 65 ถึง 170 องศาเซลเซียสนะคะ จำนวนอะตอมของคาร์บอนทั้งหมด 6 ถึง 12 ตัว สถานะเป็นของเหลว ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือน้ำมันเบนซินที่เราใช้กันอยู่นะคะ ต่อมา จุดเดือดระหว่าง 170 ถึง 250 องศาเซลเซียส มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนทั้งหมด 10 ถึง 14 ตัว มีสถานะเป็นของเหลว ประโยชน์นะคะก็คือน้ำมันก๊าซเชื้อเพลิงในเครื่องบินไอพ่นนะคะ ต่อมา จุดเดือดระหว่าง 250 ถึง 340 องศาเซลเซียส มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนทั้งหมด 14 ถึง 19 ตัวนะคะ มีสถานะเป็นของเหลว ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะคะก็คือน้ำมันดีเซล ต่อมานะคะ มากกว่า 350 องศาเซลเซียส จะมีจำนวนอะตอมของคาร์บอน 19 ถึง 35 สถานะเหลวข้นนะคะ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ก็คือใช้ เป็นน้ำมันหล่อลื่นนะคะ ต่อมา มากกว่า 400 องศาเซลเซียสนะคะ มีจำนวนอะตอมของคาร์บอน 35 ถึง 40 เป็นของเหลวหนืดนะคะ ประโยชน์ก็คือใช้เป็นน้ำมันเตานะคะ ต่อมามากกว่า 400 อีกหนึ่งตัว มีจำนวนอะตอมของคาร์บอน 40 ถึง 50 กึ่งเหลวกึ่งแข็งจนถึงแข็งนะคะ ใช้เป็นเทียนไขกับจาระบี ต่อมามากกว่า 400 องศาเซลเซียส ตัวสุดท้าย มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนมากกว่า 50 นะคะ กึ่งเหลวกึ่งแข็งจนถึงแข็งนะคะ สถานะของมัน ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นยางมะตอยนะคะ รายละเอียดในหอกลั่นสรุปได้ดังนี้นะคะ มีการให้ความร้อน จนอุณหภูมิ ในหอกลั่นนะคะ สูงนะคะ คือสูงกว่า 350 องศาเซลเซียส ถึง 400 องศาเซลเซียสนะคะ 2 เป็นการกลั่นลำดับส่วน กล่าวคือส่วนล่างจะเป็นอุณหภูมิสูงนะคะ แล้วก็ส่วนบนจะเป็นอุณหภูมิต่ำลง 3 นะคะ สารที่จุดเดือดสูง และจำนวนอะตอมคาร์บอนมาก จะอยู่ข้างล่างของหอกลั่นเสมอนะคะ ต่อมานะคะ สารที่ได้จากการกลั่นเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ สุดท้ายนะคะ สารไฮโดรคาร์บอนที่ได้ ถ้ามีจำนวนอะตอมของคาร์บอนน้อยๆนะคะ เช่น 1-4 อะตอมนะคะ จะมีสถานะเป็นแก๊ส ถ้าจำนวนอะตอมของคาร์บอนเพิ่มขึ้นนะคะ จะมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าจำนวนอะตอมของคาร์บอนนะคะ มากกว่า 400 นะคะ ก็จะเป็น ของเหลวกึ่งเหลว ของแข็งเอาไปค่ะ ของแข็งกึ่งเหลวนะคะ ข้อสุดท้ายของพื้นฐานปิโตรเลียมนะคะ ก็คือ แก๊สธรรมชาตินะคะ แก๊สธรรมชาตินะคะ จะเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ เกิดจากการทับถมของซากพืชและซากสัตว์เช่นเดียวกับน้ำมันดิบเลยนะคะ 80 ถึง 95% ของแก๊สธรรมชาตินะคะ จะเป็นแก๊สมีเทน ซึ่งมีจำนวนอะตอมของคาร์บอนนะคะ เพียงอะตอมเดียว มีสูตรเคมีคือ CH4 นะคะ เนื่องจากปัญหาราคาน้ำมันแพงนะคะ ปัจจุบันจึงมีการใช้แก๊สธรรมชาตินะคะ มาเป็นพลังงานทดแทนในรถยนต์ ก็คือ NGV นะคะ ซึ่งแท็กซี่ส่วนใหญ่นะคะ ตามท้องถนนล้วนใช้ NGV ทั้งสิ้นเลยนะคะ สุดท้าย แก๊สธรรมชาตินะคะ จะไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่เป็นพิษ และเป็นพลังงานที่สะอาดนะคะ อีกทั้งยังเบากว่าอากาศนะคะ ดังนั้นเมื่อเกิดการรั่วไหลก็จะฟุ้งไปในอากาศอย่างรวดเร็วนะคะ จึงปลอดภัยทั้งในการเอามาใช้กับรถยนต์นะคะ